แม่ด่าหนูเก่งจัง
ยังไม่ได้ด่าอะไรเลยเป่า
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้แม่ด่าหนูทำไมอ่ะ
ด่าอะไรยังไม่ได้ด่าอะไรเลย
อืมแม่ด่าหนูเมื่อกี้เรื่องใส่กางเกงอ่ะ
แม่ไม่ได้ด่าแค่แม่บอกว่าน้องฉี่รดกางเกงคราวหลังอย่าฉี่รดกางเกง
ไม่เรื่องด่าตอนนี้อ่ะ แล้วแม่ด่าทำไมเรื่องใส่กางเกงอ่ะ ใส่กางเกงแล้วมันติดขาแม่ไม่ช่วยแม่ไม่รับผิดชอบตัวเองอ่ะแม่ด่าตลอดอ่ะ
ยังไม่ได้ด่าอะไรเลย
แม่ต้องแม่ แม่แม่บอกหนูเองแม่ต้องขอโทษหนู ถ้าแม่ไม่ขอโทษหนูหนูจะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอะไร
ถ้าแม่ไม่ขอโทษหนูอ่ะ
ไม่เอาอะไร
ถ้าแม่ไม่ขอถ้าแม่ไม่ขอโทษหนูหนูไม่ยอม
น้องน้องเป็นคนผิดนะน้องฉี่รดกางเกงอ่ะแล้วแม่บอกว่าให้น้องให้น้องไปเปลี่ยนกางเกง
ไม่เรื่องเปลี่ยนกางเกงไม่ใช่เรื่องฉี่
อ้าวก็แม่บอกว่าให้น้องไปเปลี่ยนกางเกงแค่นั้นแหละ
เปลี่ยนกางเกงแล้วแม่ด่าหนูทำไม
แม่ยังไม่ได้ด่าอะไรเลย
แล้วแม่ด่าหนูทำไมเรื่องเสียงดังๆนั่นน่ะที่ ที่ใส่กางเกงอ่ะ
ก็แม่บอกว่าให้น้องใส่กางเกงเองดีๆแต่โวยวายทำไมก็แค่ใส่กางเกงแค่เนี้ย
แล้วแล้วแม่ไม่ใส่ให้หนูแม่ไม่ยอมรับผิดชอบตัวเองแม่ชอบขี้เกียจใส่เสื้อผ้าใส่ใส่กางเกงให้เด็กเขาอ่ะ
เอ้า ก็มันเป็นตัวน้องไหมมันเป็นกางเกงใส่ที่ตูดน้องน้องก็ใส่เองสิน้องจะมาให้คนอื่นเอาไปทำให้ตลอดเวลาหรือไงล่ะ
ก็ก็คืนอื่นต้องทำให้ไงเวลาเด็กเขาฉี่รถกางเกงอ่ะ
เอ้าก็เด็กไม่มีความรับผิดชอบเด็กก็ต้องทำเองสิเด็กเป็นคนฉี่เองอะ
ก็ก็แม่ไม่ช่วยเด็กเขาล่ะเด็กเขาลำบากจะตาย
ลำบากตรงไหนน้องเป็นคนฉี่รดกางเกงเองนะแม่ก็เอากางเกงไปซักให้แล้วกางเกงฉี่อะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่องใส่กางเกง
ก็แค่ใส่กางเกงเป๋า
มัน แล้วแล้วมันลำบากที่ไหนคะมันลำบากตาย
มันลำบากตรงไหนน้องมันต้องใส่เองไหมก็กางเกงน้องอะ มันไม่ใช่กางเกงแม่มันก็ใส่อยู่ที่ตูดน้องไม่ได้ใส่ที่ตูดแม่
ก็มันต้องใส่ที่ตูดหนูอยู่แล้วแต่แม่ทำไมแม่ไม่ช่วยล่ะแม่แม่ขี้เกียจตลอดวันเลย
มันก็ช่วยเหลือตัวเองได้เปล่าเรื่องแค่นี้อย่าให้มันเวอร์นะ
แม่แม่ก็แม่ก็อย่ามาด่าหนูทุกวันสิหนูละ
แม่ด่าอะไรแม่ยังไม่ได้ด่าอะไรเลย
หนูหนูเที่ยวเดินคานแม่เลยนะถ้าด่าเก่งขนาดเนี้ย
แม่ยังไม่ได้ด่าเลยนะเป๋า แม่ยังไม่ได้ด่าเลยนะแม่แค่บอกว่าให้ใส่กางเกงเองแค่นั้นแน่
แล้วแม่สอนหนูทำไม
สอนเรื่องอะไร
สอนเรื่องด่า
แม่ไม่ได้สอน แม่บอกว่าให้น้องใส่กางเกงเองแค่นั้นแน่
แล้วทำไมถึงต้องให้ใส่กางเกงเองด้วย
ก็น้องโตแล้วน้องไม่ได้เป็นเด็ก
ถ้าเป็นเด็กๆอ่ะ
ๆเป็นเด็กอะถ้ามันนอนแบบเบาะก็ต้องช่วยเขาแต่อันเนี้ยน้องโตแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
หนูไม่ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เอาแล้วจะให้ช่วยเหลือไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ช่วยเหลือ
เถียงข้างๆครูเปล่าขี้เกียจเลยดิ
แม่ต้องแม่ต้องแม่ต้องให้อภัยหนูถ้าไม่ให้อภัยหนูหนูไม่ยอมหนูไม่เล่นด้วยเลย
แม่ก็บอกว่าแม่ให้อภัย
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ทำไมแม่ไม่พูดสักทีล่ะ
เอาก็น้องไม่ได้ถามนี่น้องขอโทษหรือยังล่ะ
แม่ก็เอามือมาสิ
เอามือมาทำไม
เอามือมาขอโทษดิ
เอาน้องต้องขอโทษแม่ไม่ใช่แม่ขอโทษน้องจ้า หลงประเด็นหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่หนูเอาเอามือแม่มาหนูจะขอโท
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ษ
อ๋อโอเค พูดคำว่า
ขอโทษ
โอเคให้อภัยค่ะ